เฮ็ดฝายไปผูกแขนล้านหน่อย มือหือเนาะยังอีก2 มื้อพี่น้อง นี่อันนี้ฝายล้านหน่อยก็สิสันๆโอ้ยแม่สันพอดบ่จังแม่เอ้ย บ่พอดีเด้อนี่ก็ได้สันค่ะสวัสดีสวัสดีพี่น้องบรรยากาศยามเช้าหนาวหนาวพี่น้อง นี่มองเปิดน้ำปิดน้ำเพิ่น พอแล้ว ใส่แล้วอย่าน้ำมันเย็นเอาอย่าน้ำมันน้ำมันหาลายอยู่บ่เฮ้ย อันนี้สิเป็นน้ำเย็นพี่น้อง มาถึงเพิ่นเปิดมาแล้วอันนี้เพิ่นตอบน้ำร้อนเนาะ ก็สิผสมมันสักแค่อาบ อุ้ยบรรยากาศหนาวพี่น้อง นี่สิไปปิดเปิดน้ำเนาะ ค่าน้ำกับค่าไฟนี่ก็อันเดียวกันเด้พี่น้องอยู่พี่บ่คืออยู่ไทยเนาะอยู่ไทยแยกค่าน้ำต่างหากค่าไฟต่างหาก โอ้ยเย็นหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นไม่แปลน เย็นคัก อย่ามัน ต้องเอาอาบร้อนๆนะพี่น้อง เพราะว่ามันอากาศหนาว จะตักใช่ไหม วันนี้สักแค่พามาเบิ่งสักแค่อาบน้ำร้อนนะพี่น้อง ไปจังไหนบ่ได้นอนเมื่อคืนพี่น้องมาถึง
หนาว
หนาวแฮง คนอนาคตอยู่ แล้วค่อยใส่สองขาสั่นหนาวติ นี่ปากกยอกน้ำร้อนมาแล้วพี่น้อง ไปเลยโอ้ อายฮ้อนๆค่ะพี่น้อง อายฮ้อนทวนๆจับเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้พอดีพอดี พอดีแบบฮ้อนๆอุ่นๆหั่นนะพี่น้อง เฮ้ย นี่พี่น้องอาบน้ำร้อนเนาะ ตั้งแต่ข้าวสมัยพุ่นแหละข้าวพ่อข้าวแม่พุ่นเนาะ สมัยปู่ตูอบปู่ย่าพุ่นเนาะ <laughs> เพิ่นก็เคยอาบน้ำร้อน ตอนสักแขกก็มาอาบน้ำร้อน โอ้ยอากาศหนาวอีกพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ ขนาดว่าร้อนแฮงอายทวนๆก็ยัง อันนี้กับหนาวพอดีพอปานกันพี่น้องพุ่นนะอายหัวโอ้ยร้อน ร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาวเนาะ บัดเช้าถอดก็หนาวเด้พี่น้อง นะ โอ้ย เทลงมาได้ก็เย็นหมดเนาะหัว ร้อน นี่พี่น้อง ປະຫັນແມ່ສາວແຄແຮ່ງຊາຍໃຫ້ແຕກກ່ອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນເທໃສ່ເຕົາຫັ້ນຈົນຊິຫຼອກພາບໄດ້ <laughs> ຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອາຫານດີພີ່ນ້ອງ ຈີ່ກະປູເນາະ ຈີ່ກະປູຕັ້ງແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນ ຈີ່ບັກຫຼາຍເຕັມຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ. ສາວແຄຈ້ຳກັບອ່ອງມັນແຊບແຊບພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມີໝົດອີກ. ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ. ແຊບໆນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ມາ ມາ ມາຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ນອນເທິງຫວາ ໜາວຫວາ?
ເພິ່ນບໍ່ນອນນະ ໂອມເພິ່ນກໍໃຫ້
ໃຫ້ໂອມເດີ.
ນີ້ນ້ຳມັນພີ່ນ້ອງ.
ຫ້ອງໂອມບໍ່ ແຄ່ຫ້ອງບໍ່ໃສ່ກໍ
ສາວແຄກໍຊິເອົາເກືອຢິບໃສ່ ແຊບພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ຈ້ຳລົງໄປເລີຍ ນີ້. เอาบ่ขาวละ เอาบ่ เอามา เดี๋ยวหน่อยนะ
ขาย ขาย
หิว
เจ๊เจ๊
หิวอีกแล้ว
หิวมากเลยนะ กินดูกินดี
ບໍ່ ຢາກຈະໃຫ້ກະປູເຮຍຫັ້ນຕິ ມາຊິມາຄົບໜອງຫັ້ນນະ.
ກິນດູ ກິນດູ ຂ້າງໄຫນກິນດູ
ກໍແຄ່ພາເບິ່ງແມ່ເພິ່ນເຮັດຝ້າຍໄວ້ ເຮັດຝ້າຍໄວ້ຜູກແຂນຫຼານນ້ອຍ ມື້ຮືເນາະ ຍັງອີກສອງມື້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ຂອງຫຼານນ້ອຍນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ຝ້າຍຫຼານນ້ອຍ ກະຊິສັ້ນໆ. ໂອ້ຍ ແມ່ສັ້ນໂພດບໍ່ຈັກແມ່ເອີຍ ບໍ່ພໍດີເດີນີ້ ກໍໄດ້ສັ້ນຄັກແທ້ແມ່. ນີ້ ສາວແຄວ່າສັ້ນໄປເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ຊິເປັນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ ເອົາໄວ້ໃສ່ພາຂວັນພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊື້ຝ້າຍສີມາອີກ ຝ້າຍອັນນີ້ບໍ່ພໍລະ ແມ່ເພິ່ນກໍເຮັດໄວ້ ເພາະວ່າກໍຊື້ຝ້າຍສີກໍຊື້ຢູ່ ແຕ່ກໍຊື້ບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ມີສີຂາວນຳ ອັນນີ້ແມ່ເຮັດເອງສີຂາວ. ໄວ້ແມ່ຊິເຮັດຊ່ອຍແມ່ ເຮົາຊິຂອດຊ່ອຍ.
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่เพิ่นก็เตรียมตัวแล้วมื้ออื่นเนี่ยเนาะแม่ไปหาซื้อของกินเนาะ
อืม เลยครับคุณ
มื้ออื่นก็ไปหาซื้อของกินเตรียมไว้ มาเฮ้อกะ มื้อนี้ไรแม่ไปหาบ่คนแม่นบ่แม่
อ๋อเมื่ออื่นเราผู้ใด
มื้ออื่นบ่บ่ มื้ออื่นก็ไปหาบ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอามาผูกแขน ออกกำออกไฟแล้วพี่น้อง บ่ได้นอนไฟแล้วบัดนี้ <laughs> แต่มื้อนี้นอนแล้วฉันแค่มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปนอนต่อ ขนาดว่าแดดออกเลยพี่น้องเบิ่งแดดออกเลยเนาะ แดดออกแล้วก็ยังหนาวอยู่หนาวอีหลีมื้อนี้ หนาวแท้หนาวหว่า โอ้พี่น้องเมืองดอนเขาขายที่นอนพี่น้อง มีแต่ที่นอนงามอีหลีเนาะ ใช่ไหมคะรับมาแต่ฝั่งไทยได้พี่น้อง โอ้ งามอีหลี คือสิแพงคัก โอ้แลกข้าวก็ได้เนาะ แลกข้าวก็ได้หรือว่าสิซื้อเป็นเงินสดก็ได้พี่น้อง จะแค่ไปลองเฮือนมาเลยยังมา7วันแล้วพี่น้อง 7-8 วันแล้ว เนี่ยเบิ่งพักซะแค่ก็รู้สึกว่างามขึ้นเนาะ บ่ได้ลองหวยให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะหวยจักเป็นใจมาจากไหน โอ้เดี๋ยวค่ะลองจะเขาแหลกข่าวจะได้เนาะ ตรวจสอบ บาวทงเพิ่นไปเอาเฟิร์นนะพี่น้อง บาวทงขับรถอีไทยและขับรถข้อยาวเพิ่น ปลาเฟิร์นอยู่ป่าหวยผ่านพุ่นเนาะแถวแถวหน้าพุ่นทางออกหน้าพุ่น เพราะว่ามื้ออื่น มื้อเฮือเขาจะกะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะบ่มีเฟิร์นดัง อยากได้สีชมพูเด้พี่น้องคือสินอนม่วน เขาจะให้งับมาไกลคักเนาะ โอ้ผมเป็นฝูงเป็นตอนใหญ่เติบอยู่เด้ เพิ่นหนึ่งลดได้อยู่เนาะพี่น้องคนนั้นถ้าเป็นเงินหัน150,000 160,000เนาะพี่น้อง160,000ถือว่าเขาจะก็เอาพุ่นละเพิ่นสองเพิ่นอยู่ได้พี่น้อง เพิ่นลดหายเนาะเพิ่น150,000บ่ฮอดพันพี่น้อง ประมาณ800เนาะ700 800ที่นอน เป็นเงินบาท เอาไปมาเพนเงินบาทขึ้นเนาะพี่น้องเงินบาทขึ้นเนี่ยก็โอ้ ถือว่าอันนี้อยู่ ถือว่า ประมาณ 500กว่านี่แหละเนาะ มื้อสักน้ำร้อนลวกสักแค่พี่น้องให้เราเหี่ยหมด เพราะว่าหมดไตสักแค่เพ้อรับไปนะเพ้อรับ ก็เลยมือไปสูนวึบน้ำร้อนขวำ ดีแต่บ่ขวำถึงลูกเจ้าของเนาะพี่น้องเพิ่นนอนอยู่ลม มื้อนี้อยู่กับแม่สองคน พ่อบ่อยู่ พ่อไปเอาฟืน ซื้อบัตรเติมเงินอีกแล้วพี่น้อง เน็ตหมดเนาะเมื่อวานนี่ก็บ่ค่อยสิได้อันนี้เอาลงนะเนาะสักแค่ก็สิเติมก่อนพี่น้อง 10,000 กีบเนาะ สักแค่สิเติมแล้วก็สิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง พอได้เติม พอได้ผูกแขนหลานหน่อยก็พี่น้องก็สิได้เห็นนำนะพี่น้อง ถ้าสักแค่ลิ้นโทรศัพท์หลายนี่ได้อยู่2 วันหมดพี่น้อง 10,000 กีบ ถ้าสักแค่แบบ ทอแต่ถ้าเอาแต่คลิปลงเนาะบ่ได้ไปเบิ่ง ใน YouTube บ่ได้ไปเบิ่งอิหยังหั้นนะก็บ่ค่อยเปลืองปานใดเนาะก็ได้อยู่3 วันเนาะ ประมาณนั้น นี่สักแค่ก็เอาคือกันพี่น้องตอนแรกว่าสิเอาพื้นนะ ก็เลยเปลี่ยนใจเนาะยัน เปื้อน พื้นในคะแนนมันเหมือนๆได้ไหมนะ พอดีหนมนะคะแต่ว่าตัวหามันอยากย้าตัวมันอยากมือเนี่ยแล้วนี่ บ่คือกัน พอดีเอาขาวไปห้องซะแค่ พอดีเลย นอน3 คน <laughs> พอดี สักแค่ดีใจสักแค่คิดออกเลยได้ฟูกเนาะตอนแรกสักแค่ว่าสิบ่เอาวันนี้ก็เลยคิดไปคิดมาอ้าวบ่ได้อยู่2 คนแล้วได้บัดนี้อยู่3 คนเนาะ หมองนอนสักแค่นอนกับบาทุกเนาะพี่น้อง สิพามาเบิ่ง ห้องก็ห้องน้อยๆแคบๆเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าของสักแค่กับบาทุก หมุงก็สิแคบๆประมาณ <laughs> ได้หน่อยเนาะพี่น้องสักแค่ก็เลย นี่เสื้อก็มี2 ตอน นะ เมื่อคืนเมื่อก่อนเอื่อยมานอนติเพิ่นก็เลย บ่พับที่นอนบ่หยังให้สะแขเลยสะแขก็กำลังเข้ามานี่แหละ มีเท่านั้นเนาะ ตู้ นี่ห้องแคบๆนึงเดี๋ยวนี้มาหานี่เนาะ พอดีพอดีกับใส่ฟูกพอดีนะ พอดีกับเอาที่นอนนี่มาป่องพอดีอีนางก็ได้นอนได้นำ คันว่าเอาแต่ฟูกนี่สองอันนี่เขาสิเอาลูกป่องกลางนี่ก็นอนบ่ได้เจ็บหลังปวดแอวไอ้เนาะ เพราะว่า มันบ่ได้เป็นเชื้อตอนอันเดียวกันนะพี่น้อง พอดีเป็นลายของเล็กน้อยเลย ลายการ์ตูนเล็กน้อยเป็นตาฮักเป็นตาฮัก โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ก็สิขอจบคลิปเนาะถ้าให้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแค่เอานำเด้อพี่น้องฝากกดติดตามนำสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแครปากเช เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเขาเจ้าก็เอาหลายได้อพี่น้อง พูดเนาะแต่ก่อนพูดโหลดเอาพูละเฮือนพูละสองอันสามอันบางเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปอีกบ่นานอีก2 วันสักแค่กะผูกแขนเลยนะพี่น้อง ผูกแขนร้านหน่อยแล้ว มื้ออื่นก็เตรียมหาซื้อของอยู่ตลาดเนาะ แต่ว่าสักแค่ก็อาจสิบ่ได้ไปอัดให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลาดอยู่หยังเนาะ แต่ถ้าเบิ่งคือกัน